ดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ ตอนนี้ฝ่ายไทยเองก็ยืนยันนะคะว่าเราเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดฝ่ายเดียว เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด 13 พื้นที่ค่ะ ที่เราจะดำเนินการ เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ พูดถึงความคืบหน้าในการเดินหน้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดใน 13 พื้นที่ ว่าตอนนี้กำลังเดินหน้าไปตามลำดับตอนนี้เก็บได้แล้ว 5 พื้นที่จะดำเนินการต่ออีก 8 พื้นที่ ถ้าแล้วเสร็จก็จะขยายการเก็บกู้ในพื้นที่อื่นๆต่อไปด้วย ส่วนกรณี 18 เชลยศึกที่ทางการของกัมพูชากล่าวหาว่าไทย พยายามจะเก็บเอาไว้เพื่อจะเป็นข้อต่อรอง บิ๊กเล็กก็ยืนยันว่ายังไม่มีการปล่อยตัว เราจะทำเป็นสัญลักษณ์ว่าเขายังไม่แสดงความสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์โดยบิ๊กเล็กยืนยันว่าไม่ได้เป็นการต่อรองอะไร แต่นี่คือการดำเนินการตามกฎหมาย เรื่องของการเปิดด่าน ทางสมเด็จฮุนเซนบอกว่าถ้าไทยอยากจะปิดด่าน100 ปีก็ทำไปเลย วันนี้ทางบิ๊กเล็กมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ บอกว่าเคยพูดเอาไว้แล้วว่าไม่ต้องมาคุยเรื่องการเปิดด่าน เพราะว่าประชาชนคนไทยไม่ต้องการ และเมื่อสมเด็จฮุนเซนบอกว่า100 ปีก็ได้ ไทยไม่ต้องเปิดด่านผมเองก็สบายใจว่าในชีวิตนี้ไม่ต้องมาคุยเรื่องเปิดด่านอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็ยังคงยืนยันจะไม่มีการปล่อยตัวใช่ไหมครับเพราะว่าทางฝั่งนู้นเขาก็เหมือนมากล่าวหาว่าเราเหมือนพยายามเก็บไว้ในการต่อรองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไม่เพราะว่าการปล่อยนี่ต้องสิ้นเราเป็นสัญลักษณ์ว่าเขายังไม่แสดงอาการสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์นะครับเป็นสัญลักษณ์เท่านั้นเองไม่ได้ต่อรองอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ยังไม่คิดที่จะปล่อย
เจนบอกว่าไม่ได้สนใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะกับ18คนอะไรเงี้ยค่ะไทยจะเอาไว้ก็เอาไว้อะไรเงี้ย
เราทำตามกฎหมายอย่างเดียวเราไม่ได้สนใจว่าทางฝ่ายกัมพูชาจะคิดอย่างไรนะครับเราทำตามหลักการแล้วทำตามกฎหมาย
ปิดด่านที่เมื่อวานนี้สมเด็จฮุนเซนบอกว่าให้เรื่องปิดด่านถ้าไทยอยากจะปิดก็ปิดไปเลย100 ปี500 ปีอย่างเงี้ยมาสะท้อนอะไรต่อ
ก็สื่อมวลชนคงคิดได้นะว่าเขาหมายความว่ายังไงแต่หมายความว่าใน GDC เนี่ยเขาจะงดการพูดที่ยั่วยุแล้วก็ ต้องแสดงความมุ่งมั่นที่จะไปสู่สันติภาพแล้วการที่เขาพูดอย่างนั้นเขามุ่งมั่นหรือไม่นะครับก็ในเมื่อทางคุณเซนบอกว่า100 ปีไม่ต้องเปิดผมก็สบายใจว่าชีวิตนี้ผมคงไม่ต้องคุยกับผมเรื่องเปิดด่านแล้วนะครับขอบคุณนะ